สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ยายกรพาเพื่อนๆมาเก็บผัก sauerklee นะคะ เป็นผักเปรี้ยวตัวหนึ่งที่มันอยู่ตามธรรมชาตินะคะ พี่น้อง เดี๋ยวยายกรจะพาเพื่อนๆเดินไป หากันนะคะว่ามันอยู่ตรงไหน จะเจอมันหรือเปล่านะคะ วันนี้อากาศหนาวเพื่อนๆ เมื่อกี้มีแดดอยู่นะคะ แต่ตอนนี้มันไปแล้วพี่น้องมีแต่ลม หนาวมากนะคะ รีบเก็บรีบเข้าบ้านนะคะ ไม่รู้ว่ามันมาหรือยังผัก sauerklee ของยายกรนี่เนาะ ว้าหนาวเพื่อนๆ ไปจะเข้าไปในป่ากันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปไล่กวางป่าเล่นพี่น้อง ไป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  เร็ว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  ไปกวางป่าเจ้ากวางป่า เห็นไหมคะ นู่นค่ะ ไปช้าๆค่ะเดี๋ยว ไปใกล้ๆตัวมันเลย เจ้ากวางป่า ข้ากำลังจะเดินไปหาเจ้า อย่าเพิ่งไปสิจะรีบไปไหนเล่า รอก่อน เอ้าไปแอบอยู่ต้นไม้ละ เอาเล่นกับมันเล่นกับมันเล่นกับมัน บางทีกล้องยายกรก็มัวนะพี่น้องถ้าเคลื่อนที่มันมัว โอเค เอามันไปแล้วพี่น้อง มันไปแล้วค่ะ อ้าวอย่าไปกวนมัน ปล่อยมันทำมาหากินของมันไปไปแล้วเจ้ากวางป่าบ๊ายบายไปแล้วพี่น้องเอ้ย ผักลื่มผัวป่านี้พี่น้องเยอะมากเลยค่ะ ป้าดมองนี่หลายแห้งพี่น้อง เมื่อวานนี้ก่อนเก็บไอ้มือก่อนนี้นะก่อนเก็บเนาะ มีแค่สองสามยอดค่ะ พี่น้องมามองนี่หลายนะคะ แต่ยี่ก่อนบ่ทันเก็บเด้อค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวยายกรจะพาเพื่อนๆไปหาผัก sauerklee นะคะ เราไปเก็บผัก sauerklee กันนะคะผักเปรี้ยวอันนี้คือผักกระลืมผัวนะคะงามงามมองนี่พี่น้องดูค่ะ น่าเก็บมากเลยทีเดียว ดูสิคะยายกรเอาไหมเพื่อนๆชมตรงนี้เยอะมากเลย ไปค่ะเราไปหาผักสมกันเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนคลับทุกท่านนะคะ วันนี้ยายกรพา ท่านผู้ชมมาเก็บผัก sauerklee นะคะ เพื่อนๆ sauerklee นะคะ ผักผักสมนะคะ ผักแว่นสมเนาะจ้ะ สวยงามมากเลยทีเดียวพี่น้องนี่เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสวยงามทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันนะคะ เก็บกันยาวๆเลยค่ะ ดอกม่วงก็ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใช้ได้นะ ค่ะ หาที่ตั้งกล้องค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ไปก่อนนะคะ นกแก้วตัวนี้มันมาร้องให้ฟังพี่น้องเจ๊กรชอบมันมากเลยอ่ะ เจ๊กรชอบเสียงนกร้องนะคะ นี่ชอบมากเลย มันร้องไพเราะเพราะพริ้งจริงๆพี่น้อง ค่ะ เก็บผักด้วยฟังนกร้องธรรมชาติเสียงลมอื้ออึงพี่น้อง นะคะ ไปเอากลุ่มอื่นกันต่อค่ะ กลุ่มนี้มันสวยเราก็เก็บนะคะ ค่ะเก็บกลุ่มนี้กัน ธรรมชาติสวยงามค่ะเพื่อนๆนะคะ ในป่าอย่างนี้ธรรมชาติสวยงามนะคะ ฟังเสียงนกมันร้อง ชอบ <coughs> นะคะ ผักอันนี้ดอกเล็กแต่วิตามินมากมายเลยพี่น้อง วิตามินเขาเยอะมากนะคะ ต้องรีบเก็บ นี่ค่ะ ตามเก็บตามป่าใหญ่ เดี๋ยว ยายกรขออนุญาตเก็บนะคะ เต็มกระป๋องนี้แล้วก็พอเนาะวันนี้ อันนี้คืออัน ต้นของหญ้าหางม้าเด้ค่ะ หญ้าหางม้าพี่น้องนี่ นะคะ ต้นเขา จะเป็นจังซี่เนาะจ้ะ ต้นของหญ้าหางม้า พี่น้อง ก่อนพาพี่น้องมาที่นี่ต่อนะคะ นี่ค่ะ หญ้าหางม้านะคะ เขาโตแล้วก็จะเป็นอย่างนี้พี่น้อง นะคะ หญ้าหางม้า นะคะ ไปค่ะพี่น้อง เก็บผักตามป่าจริงๆเจ้า ได้หลายแล้วพี่น้อง ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว นะคะ ไปค่ะพี่น้อง ไปหาที่มันเยอะกว่านี้นะคะ อืมพี่น้อง ยี่ก่อนพาพี่น้องเก็บผักกระนองมา สวีเดน สิเอาไปซีมล้อเมืองพี่น้องเบิ่งว่ามันจะแซ่บบ่มันจะรสชาติ เป็นคืออันของไทยบ่เนาะจ้ะ นี่มีหน่อยๆดอกแต่ว่ายี่ก่อนก็อยากซีมมันเนาะค่ะ นะ มันเกิดอยู่ในป่าหกๆอยู่พี่น้องมันสะอาดอยู่ ยี่ก่อนก็เลยกล้าเก็บเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอาไปซิมกันพี่น้องมันสิขมบ่มันสิเป็นรสชาติใดเนาะจ้ะเนาะ